ตอนจำร่องไม่ดังอะไร
เบรกเบรกเบรก
อยู่นิ่งๆ
หลังหลังยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวคนใหญ่เพิ่งมาก็ต้องดูเรือ
หลังผมไปแล้วอะไม่ได้เบรกเลยอะ
เออเอ
สาธุ
อ
คนใหญ่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยอย่า ดีกว่าตรงนี้แหละ ได้ดูหอดนะ รับนี่ได้ได้ละ เลยเนี่ยไอ้ที่ถึงให้ถึงได้ถึงได้อย่างงี้น่ะ
กลับไม่ได้เลย
จะได้ลงน้ำมาถึง
ไปตีปลายขึ้นนี่ไม่ได้เห็นกันผ่อนลูกกลางกันอยู่
อึดหรือมันมดก็ไม่รู้นะ
บินไปไปลูกกลางได้สิบไปเลยนะ
เจ๊มาดูอะไรอ่ะ
ไม่ดังเรือปลาย
นี่เรือแม่ศรีจุฬาลักษณ์
แต่ดึงยาวเลยใช่
วันนี้เรือแม่ศรีจุฬาลักษณ์
แต่มัน
เข้ามาซ้อมกัน
แต่แข่งจริงเนี่ยไม่มีเวลาผ่อนแล้วจะไหวไม่ไหวแค่นั้นแหละ
ตื่นด้วยหน่อยนึง
แต่อย่างนี้ถ้ากระโดดไปเลย
น้ำน้ำมันอยู่ที่ตรงนู้นน่ะ ตรงที่เห็นอืดที่นั่นนะ
ที่เลยที่คู่ไปอ่ะ
มันอืดตรงนั้นหน่อย.